ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ ตอนนี้ก่อนกลับเราต้องเก็บภาพก่อนนะคะ นี่ องค์ตรงอ่างเลยค่ะ อ่าง โอ้ตรงโน้นนี่สวย อ่างเก็บภาพก่อนนะ เก็บภาพก่อนกลับค่ะ อุ้ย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 น่ารักจังเว้ยอุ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 ้ย เนี่ยต้องค้น
กล้องชัดมาก
ค้นหารัก กล้องพี่หน่อยสวยนะเนาะโอ้ยราคาตั้งหลายร้อย มันไม่สวยมันเป็นไปไม่ได้พันล้านกีบ
หลายหมื่น หลายหมื่นไม่ใช่หลายร้อย
หลายร้อยล้านกีบโอ้ยอันนั้นแหละมันรับมุกบ่ได้นะ รับนี่เขาเอาดอกแปดพันคือเฮานะ เราจะก็จะกลับทางนี้นะคะ ตอนเช้าหมอกมันอยากมันอยากมัวมัวเนาะ เนาะ
มันมีเมฆด้วยวันนี้
มันมีเมฆกระจายอะ่ะ
เหมือนฝนตก
เออมันเลยขี่ครึมๆภาพก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อ่าไม่เป็นไรหรอก มาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้งามลำไปเลย ให้ดูเบิ่ง อืม ไอ้มิดปิดไม่มิดดอก สวยปะหน่อยชอบใส่เสื้อสีขาว นี่เป็นไงกลาง นักเลงด้วยเว้ย นักเลงเว้ยนั่งถ่ายรูปกูเหลือเสื้อ
มายายมาอยู่ข้างหลังมา
อะ
มา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เอาขากล้องมาไม่งั้นจะถ่าย
อันนี้ขากล้องพี่ดัมมี่
เดี๋ยวถ่ายให้
เออดัมมี่ถ่ายให้ดิ
อันนี้ยายอัดเหรอ
เอออาร์ตของยายอย่ามายุ่ง เจ้า
อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะการมา อาการนั่งอ่ะ ตัวเล็กอ่ะการนั่ง กลาง เยื้องให้หนูก็ได้
เราเดียวนอนตั้ง
เอาเอา
นับด้วยนับด้วย
เอาวิวเอาวิวไม่เน้นคน
หนึ่งสอง
แดดแยงตาแป๊บนึงแป๊บนึง
จะติดว่ามันติดที่ตาก็
แดดแยงตา เอาอ่ะโอเค
หนึ่งสอง เออมองตั้งด้วย
กอดยายกอดยายอ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
อาจจะตกก็ได้เพราะว่าแดดมัน
จบ ยิ้มจนเหงือกแห้งแล้ว
ส่องตา เออช่างมันเถอะตาหลับก็ช่างมัน เน้นเอาภูเขาไม่เน้นเอาคนด้วย
เออ เน้นเอาวิวอะเอาวิวไปฝากหลาน
อืม
นี่พี่หน่อยจริงๆเนี่ย
เออ ไม่ได้วิวเดี๋ยวเอาวิวไปนี้ก่อนวิวมุมนี้ก่อน
หรือไม่ก็ให้โคยืนอยู่นั้นแล้วพี่หน่อยยืนอยู่ตรงนี้
ยังไหวเหรอ อ๋อป้าเพิ่งใส่มันเครื่องมา
อืม
แล้วมันเครื่องใส่ปิ๊งไงขนาดเครื่องขนาดเครื่องดีเซลอะ
เพิ่งถ่ายมายังไม่ครบกำหนดเลยถ่ายแล้วก็เราจะเดินทางไป
เครื่องดีเซลแล้วมันใส่ปิ๊ง
สวยงาม
ใส่ก็
ออกจากนี้ก็จะเดินทางไปที่ไหนนะ
ได้ ตรงนี้ว่าอะไร
เดินทางไป
ถ่ายรูปเดียวพอ
พ่อก็
สวนซาเหรอ
สวนส้ม
สวนส้มค่ะไปถ่ายสวนส้ม
อืมเดี๋ยวเราจะไปที่
เท่ๆ
อือหือกู นักเลงย่าน
อำเภอไหนอ่ะ
แถวนี้แหละ เยอะแยะเลยสวนส้ม
หันมาตรงนี้
ป้าผมเอารูปผมไม่ได้รูปเยอะผมแค่รูปลงรูปเฟซลงรูปเดียว
เอาเอารูปแบบไม่ไม่มองกล้องอ่ะกล้อง
อืม
อือหือ
เออไปทางอื่น
อืม
ทำเป็นมองฟ้ามองดิน
หนึ่งสอง
เออ
เออทำเป็นชี้หน้า
สาม มึงเอาภาพไอ้ฟันหลอยกูหน่อยนะ
<laughs> เอาเป็นรูปชี้หน้า อืม
อืมสวยอ่ะทางนู้นอ่ะ
เออสวยน่ะ
อืมนะ
เดี๋ยวเราไปดูอาหารเคาน์เตอร์ก่อนไปที่เคาน์เตอร์เขา
อ๋อนู่นไงเคาน์เตอร์นู่นไงนะ
เออใช่ที่นั่งอยู่ตัวอย่าง
นี่ขับรถ เอ ที วี เอาล่ะไปเกาะต่อ เราไปเที่ยวเกาะต่อเกาะช้าง เที่ยวให้เที่ยว กลับไปฝั่งเดียวตอนนี้ ก็ยกก็จบ เรียนหมดเลยเกณฑ์พวกมาช่วย เที่ยวทุกเรื่อง กลับไปจำทางกลับเกาะไม่ถูกเลย เสื้อผ้าหมดแล้วติดชุด ต้องกลับไปซักอย่างที่ซักเสื้อผ้าวะเนี่ย เดี๋ยวคุณป้าแยกรถนะ
ให้เขาออกก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องรีบ มันลงถอยหลังไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมถอยเข้าช่องนี้ได้มีช่องถอยแล้ว
ก็ใช่ไง จะได้ไปถ่ายให้มันครบกัน
เดี๋ยวเปลืองช่องนี้โอ้บ้านในที่แคบกว่านี้ ผมจำเสียหมดเลย
เอานุ่นงามเนาะเราเราน่าจะไปจองที่นู่น เขาเต็มแล้วนะ
ก็ไม่งามหรอพอเราอยู่ที่นู่นที่นู่นมองมานี่ที่นี่ก็งาม
บอก
มันก็สวยที่ ผมป้าไปบนเกาะบนเกาะโรงแรมสุดยอด บนเกาะโรงแรมสวยๆนะ บนเกาะ โอ้บนเกาะนะบนเกาะแล้วอยู่ริมทะเล เดี๋ยวเราถอยลง เดินถอยหลังลงไม่ได้มันชันขนาดเดินหน้าขึ้นยังล้อฟรีเลย ต้องถอยที่
ก็เตรียมตัวจะกลับค่ะ นั่งในรถแล้วคุณนายเป็น
ไม่ต้องลงหรอกมันขึ้นเลยไม่ต้องดู ถอยไม่เคยลง ผมเข้าหัวลากยาวกว่านี้
ก็จบคลิปนี้
ไปตั้งแต่ ปี
อย่าลืมกดไลค์
ดี
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ
ขวา
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายก็เป็นชาวบ้านเลย
เออใช่ หาดทรายขาวน่ะ
ก็อยากไปฟังแบบ
หาดทรายขาวหาดไก่แบ้อะไร